สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force นะครับในวันนี้ผมจะมารีวิวปืนใหม่อีกกระบอกหนึ่งก็ที่อัปเดตเข้ามานะครับที่สามารถปลดล็อกใช้งานได้แล้วครับตอนนี้จากกิจกรรมนะนั่นก็คือปืน K437 นี่นั่นเองนะครับไหน ในข้อดีของปืนนี่คืออะไรแบบไม่แต่งนะครับขอเช็คดูหน่อย damage 25 โอเคเลยนะ range ไม่ไกลนะครับ range แบบค่อนข้างไปทางต่ำ control ดีนะ handling กับ stability accuracy นี้โอ้ ถือว่าสูงนะเนี่ยขอเปรียบเทียบกับปืนอื่นหน่อยได้ไหม เปรียบเทียบกับ M4 แล้วกันอ่ะลองเปรียบเทียบ M4 แบบไม่แต่งดูนะครับถอดออก นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมมันดูไม่ต่างกันเลยอะ20 25อันเนี้ย โอ้อันนี้25 20นะครับ นิดนึงนิดนึง control 41 58 55โอ้ อันนี้ดูคุมง่ายกว่านะ คุมง่ายกว่า damage แรงกว่าแต่ระยะ ใกล้กว่านิดเดียวเอง5 เมตร แล้วไอ้นี่ล่ะระยะตกเก่า พูดอะไรลิ้นพันระยะตก damage ของกระสุนนะครับขอดูหน่อย โห เฮ้ยผมว่าดูดีนะ drop ไม่ค่อย drop ฮะระยะ50 เมตร drop มานิดนึง เดี๋ยวนะและถ้า M4 ล่ะ ระยะของกระสุนตก โอ้ โอเค M4 จะยิงได้ไกลกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเน้นแบบระยะกลางถึงใกล้นะผมว่าปืนใหม่น่าจะดีกว่าแน่เลยเดี๋ยวผมขอแต่งแป๊บหนึ่งนะ แต่งแบบว่าเน้น อะไรดีเดี๋ยวขอแต่งให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมาบอกแล้วกันแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมแต่งประมาณนี้ก่อนนะครับนี่และตอนนี้ก็คือผมจะเน้นค่า control กับ handling นะครับเพราะว่า มันเน้นระยะกลางกับใกล้นะครับการยกปืนเร็วๆนี่ก็น่าจะสำคัญนะครับผมเพราะฉะนั้นจะเน้น2ค่านี้นะครับแต่ว่าอุ๊ยกดผิด <laughs> ผมยังไม่ได้ใส่อันนี้เลยอันนี้มี3อันให้เลือกนะครับ ไหนดูซิจะเลือกอันไหนดีอันนี้จะเป็นแบบว่า ระยะใกล้นะครับ short อันนี้ก็คือ long barrel เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้เอ้ยแป๊บนึงยังไม่ได้กด long barrel มันเพิ่มอะไรเพิ่มเยอะไหม เพิ่ม range ขึ้นมานะครับเป็น23โวลต์แต่จะยกปืนช้ามากเลยนะเราจะไม่เน้นอันนี้นะครับผม อันนี้เพิ่ม range ขึ้นมา เราหน้าสั้นดีกว่า เอาหน้าสั้นนะครับเพราะว่าเราเน้นระยะกลางกับใกล้ ประมาณนี้ปากกระบอกปืนเอาอะไรดีต้องใส่ใหม่ ใส่เป็น โอ้ handling ลบเยอะไปอ่ะอันนี้ไม่เอาแล้วกัน อันไหนดีอันนี้ไหม โอ้อันนี้ handling -2ครับได้ control ถึง9เลยเอาวันนี้ดีกว่า มาทดสอบดูหน่อย scope ผมมาเป็นในนี้นะครับมันไม่ใช่คูณ2นะแต่มันใกล้ๆเคียง นิ่งไหม ก็พอได้อยู่นะ คือระยะนู้นเราไม่ยิงอยู่แล้วครับส่วนใหญ่เราน่าจะเนี่ยเน้นระยะประมาณนี้ครับระยะใกล้ๆ เฮ้ยมันดูคุมง่ายนะไปลองลงสนามจริงกันเลยดีกว่าครับไป เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์มทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะในมือถือหรือใน PC ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกม Garena Delta Force ID เดียวกันเติมได้ทั้งมือถือและ PC หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็เติมได้เหมือนกัน เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมายมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมงทั้งบนเว็บและใน LINE เติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็กเกจเพิ่มเติมที่ Richman Shop เท่านั้นเอ้ย ไปลุยคือจากที่ผม อันนี้ยังไม่ได้ลองเล่นนะจากค่า status ปืนอ่ะผมให้มันใกล้เคียงประมาณ M4 แต่ damage เยอะกว่า M4 แต่ว่าระยะไกล M4 จะดีกว่านะครับแต่ว่ามาลองดูนะครับไม่รู้จะเป็นอย่างสมมุติฐานที่ผมคำนวณเอาไว้หรือเปล่า อุ้ยไม่โดนเลย <laughs> แย่แล้วขายขี้หน้าเอ้ยมาทางนี้แน่ มาไหม โอ้ เห็นไหม damage มันถึง25เลยนะครับ นี่ ระยะใกล้โอเลยโอ้ย ใครวะ โอ้เดี๋ยวแสบตาแสบตา ใครยิงผมมาจากทางนั้น
Let's spread a little panic.
แป๊บโอ้เจอแล้ว อู้คุณดูดิ
Didn't see that coming, did you?
damage แรงมาก สำหรับใครชอบระยะประชิดนะครับอันนี้โอ้โหโผล่มันโผล่หัวมันนิดเดียว <laughs> โอเคเห็นไหมไอหมอนี่ก็เล่น K437 เหมือนกันเลยนะครับ ชอบละสิปืนใหม่อ่ะของก็ดีนะครับดีกว่าไอ้ลูกซอง2ลูกนั่น <laughs> ไอ้นั่นไม่ได้เรื่อง โอ้ยมองไม่เห็น ทำไมฝั่งเราบุกมาตรงนี้เลยอ่ะ เฮ้ยเราเป็นฝั่งบุกนะ โอ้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 ทำไมไม่ตาย มันไกลไปมันไกลไปมันต้องใกล้กว่านี้ครับ เข้าไปอีก เอ้ยโอ้โหนอนเนียนนอนเนียน จุดเกิดจุดเกิดยิงทิ้งยิงทิ้ง โอเคเพื่อนยิงละ โอ้มันดูอันตรายมากเลยนะเรามาบุกอยู่ตรงนี้เลยอะ โอ้โอ้ โอ้ยมันนอนอยู่ <laughs> มีเพื่อนชุบไหม ไม่น่ามีใครชุบแน่เลยตรงนี้ มันน่ากลัวเกินไปนะครับ มีไหม คนใจดี ชุบไม่ได้หรอก ไปเกิดใหม่เลย โอ้ฝั่งเราแบบบุกดีนะ อุ้ยทำไมเพื่อนตายวะ ผมชุบไม่ได้แน่เลยโอ้ อุ้ยโผล่หน้านิดเดียวเองเพื่อนเราชุบไม่ได้ เห็นไหมระยะนั้น damage จะเบาลงเลยนะครับเพราะว่ามันไกลไป ต้องใกล้กว่านี้ แต่ก็พอได้อยู่ เล็งสูงเอาไว้ โอ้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  โอ้โอ้ เอาเมื่อกี้เพื่อนไม่ได้อยู่ตรงนั้นเหรอ ทำไมมันเดินมาทางนั้นได้ ผมนึกว่ามีตัวคุมอยู่นะเมื่อกี้ไม่มีเหรอ โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวยังยึดไม่ได้เหรอ เรามาถึงขนาดนี้ ทำไมถึงยึดไม่ได้ โดน โดน ผมจะปาดาวกระจาย โอ้ โดนตัวเองไอ้ <laughs> เพื่อนวิ่งมาตัดหน้า เกิดอันติเลย อันไหนอันไหนอันไหน โอ้ โอ้ เยอะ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  เฮ้ยไม่ตายไม่โดน บ้าเป็นไปได้ไง เดี๋ยวผมอยู่ตรงเอ้ยอยู่ตรงนี้ดีกว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มุมอับนะครับ โอ้ไม่โดนครับไกลไป ชะแวบ ชะแวบ เสี่ยงไปอยู่ตรงนี้ดีกว่า ปาเข้าไปเลย โดน เฮ้ย เมื่อกี้มีนะตรงเนี้ย ยิงผ่านควันเข้าไป ระเบิดแฟดแสบเอ้ยกดผิดไปกดยิงทีละนัด ค่อยๆแง้มหัวนะครับอันตราย <laughs> อย่าโผล่ไปทั้งตัว ค่อยๆค่อยๆ เฮ้ยทางนี้ปะ เมื่อกี้มันมีตัวมา โอ้ยกระสุนหมด แย่แล้ว ลองชุบลองเสี่ยงชุบดู นั่นไงไม่รอด <laughs> ไม่เป็นไรกระสุนหมดแล้วอะเกิดใหม่ก็ได้เอ้ย ยังยึดไม่ได้เหรอเรายืนไซนานมากเลยนะเมื่อกี้11ตัว โอ้รถจุดเกิดไม่มีใครเอาด้วยนะ เสร็จโจรเสร็จโจร ไป โอเคจุดมันคง วางนี่เลย จุดยึดมันขยายมาแล้วครับเพราะว่าเรายึดไม่ได้ ปักตรงนั้นแหละแล้วก็เอารถเข้ามายืนในพื้นที่ยึดนะครับมันจะทำให้แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันยึดไวขึ้น ประมาณนั้นนี่ ยึดเลย โอเคน่าจะผ่านได้นะครับไซนี้ไป ดักกระทืบไอ้พวกช้า ไอ้พวก วิ่งช้าเหยียบไปหมด โอ้ยไอ้นั่นเต้นบีบอยนะครับหมุนไปเลย ไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่เปิด อยู่ตรงนี้ก่อน มันต้องเอารถลงทางไหนวะโอเคทางนี้ ไปเลย โอ้โหชนเสา อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคขี่ฝ่าไปนะครับ ขี่ฝ่าไป อย่ามาแปะอย่ามาแปะอย่าแปะ อย่าแปะโอ้ โหรุนแรงจังเลยอ่ะ <laughs> เอ้ยผมตั้งไม่ได้นะครับมันติดคูลดาวน์อยู่ไม่เป็นไร เฮ้ยทำไมตรงนั้นเพียบเลย ยิงกลาดไม่มี ค่อยๆคืบคลาน ปาแฟด ดาวกระจาย โอ้แย่แล้วสายฟ้าติดตัว ไม่รอด โอเคเพื่อนชุบได้ ใจเย็นครับใจเย็น โอ้ยไม่ตาย ยืนกันเพียบเลยว่ะ โหมาแค่หัว อุ้ยระเบิด แอบก่อนเฮ้ยศัตรู เอาไม่ใช่เพื่อนนี่ว่ะเฮ้ย อุ้ยอุ้ยรอดได้ไงวะ อุ้ยสายฟ้าใกล้มากใกล้มาก ปาไปก่อน ไม่โดน ผมได้ยินเสียงใครใช้โล่ตีอยู่แถวๆนี้นะครับ ฝั่งเราหรือฝั่งมัน ระเบิดแฟลชไป โดน โอ้ยมองไม่เห็นอุ้ยอุ้ยสายฟ้า อุ้ยอุ้ยถอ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 ย ควันโคตรเยอะเลยไปไม่ได้นะเนี่ย ปาไปอีกอะ ปาไปยังไงก็โดนนะครับน่าจะอยู่กันเยอะ ไม่ตายว่ะ เฮ้ยโอ้โหมันวิ่งมาตรงนี้เลย ไม่มีใครเห็นเลยนะครับ ผมว่าควันฝั่งเราด้วยแหละไม่ใช่ควันฝั่งมัน <laughs> ฝั่งเราปาควันปิดกันเองอุ้ยโหฝั่งเราแอบข้างหลังนะครับ อันนี้ยังไงอะมีระเบิดปะ ไม่มี ไปทางนี้ก็ได้ ขึ้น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  โอ้โอ้มันยืนดักไอ้นี่มันรู้งานว่ะ <laughs> ยืนดักรูเลย จุดเกิดยังอยู่โอเค ไอ้นี่ไอ้ตัวเมื่อกี้ไอ้ตัวดักรู โอ้โอ้โอ้โหมันนอนเล็งรอเลย ระวังเพื่อน มันอยู่งั้นมาร์กแล้ว เออสวยชุบหน่อย ใจดีไหม จะเพื่อนเราทีมเดียวกันเราชุบกันได้เพื่อนเพื่อนเพื่อน มันไม่ชุบเลยอ่ะ โอ้โหอะไรวะไม่เป็นงานเลย
Allied troops engaging at objective Bravo 2.
โอเคไปทางนี้ มีระเบิดไหม มีใครมีระเบิดไหม เอ้า อะไรวะวิ่งกลับกันหมด เสียเวลาไหมเอ้า เอ้า
Allied troops engaging at objective Bravo 2.
อ๋อออกทางนี้ <laughs> ตกใจนึกว่าติดมุม ลงท่อดีกว่า มีคนดักไหมผมว่ามีแน่เลยอ่ะไอ้ท่อเนี่ยมันรู้แล้ว อย่าเพิ่งโผล่มานะอย่าเพิ่งโผล่มานี่ ตาย โอเคเพื่อนไป ลุยต่อ รูนี่มันดักชัวร์ผมได้ยินเสียงคน reload อยู่ข้างบน นี่ <laughs> ปาดาวกระจายขึ้นไปนี่ โอ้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 ยมันอยู่ ไปทางนี้ดีกว่าเพื่อน โอ้โหอะไรวะเนี่ยบังเกอร์ นี่ยิงทิ้งเลย ไปอ้อมหลัง โอเค แอบ ตั้งจุดเกิดไว้เพื่อน โหไกลเกินว่ะ ผมยึด B1 ก่อนดีกว่า เฮ้ยทำไมเพื่อนตายอ่ะ โหมันไม่ตายครับ
Allied troops launching an assault on objective
เลือดมันเหลือนิดเดียวเอง ปาดาวกระจายไป โดน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ มันลงมาว่ะ แย่แล้วแย่แล้วเพื่อน โอ้โอ้โอ้ยติดมุมติดมุมB2 ได้โอเค ได้สักจุดก็ยังดี ทีนี้เหลือแต่ B1 แล้ว เอ้ยปืนนี้โอเคเลยนะ ถือว่าโอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวไปเล่นอะไรดีวูฟดีกว่านะครับจะได้วิ่งหน่อย นี่กระสุน45นัดนะครับ เอ้ย มาดิมาดิมาดิเอาว่ะเครื่องติดแล้ว เครื่องติดแล้วเว้ย มีคนอยู่ เพราะว่าสีแดงยังขึ้นอยู่นะครับ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ตาย ข้างล่างไม่มี โอ้ B1 ยึดได้ B2 โดนอีก ต้องกลับไปเอาคืน แล้วเข้ารูนี้ไป เอ้ยทำไมไปไม่ได้วะตรงนี้เอ้ยติดอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาชิบหายอะไรวะ ไปทางนี้ไปทางนี้ โดนแน่เลย โอ้ ปลาดาวกระจาย ติดพิษติดพิษ ไอ้นี่มันนอนไม่ไปไหนเลยนะไอ้ตัวนี้ B1 B2 เราสามารถซื้อจุดเกิดได้แล้วนะครับ ยังไม่ซื้อก่อนดีกว่ายังได้อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโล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 
Launching an assault on objective
แย่แล้ว โอเคมุมนี้สวยอยู่ ตาย ตาย ผมก็จะตายแล้ว เลือดไม่มีแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคเคลียร์ขึ้นข้างบนเลย ยิงตูด อีกไหม ไม่มีแล้ว ใส่ท่อ โหตรงนี้เสี่ยงมากเลยว่ะ เสี่ยงจะโดนฝั่งนู้น โอ้ตรงนี้ก็เสี่ยง ลงดีกว่าลงดีกว่า อู้ ยิงขาโอ้สองตัวเลยตรงนั้น <laughs> เฮ้ยยิงเพื่อนเอ้ายิงผิดคนไปยิงเพื่อน โอ้ชุบตรงนี้เลยเหรอ ใจกล้าเกินไปปะ ผมตายแน่ แต่ก่อนตายขอเอามันไปเยอะๆ โอ้ได้2ตัว โอเคได้อยู่ อุ้ยเพื่อนลง missile เหรอ ลงถึงเหรอตรงนี้ ผมว่าไม่ถึงแน่เลย ตั้ม ได้กี่ตัว ไม่ได้นะครับ <laughs> ติดหลังคาเสียของบ้าเอ้ย ข้างบนข้างบน อ้าวเพื่อนเคลียร์แล้วโอเค B2 ยึดไม่ได้อ่ะ โอเค B2 ยึดเข้ามาแล้วยึดขึ้นมาแล้ว เฮ้ย โอเค โอ้ไม่ตายไม่ตาย ผมนี่ติดเสียนิสัยเปลี่ยนลูกแล้ว <laughs> คือมีตั้ง45นัดแต่ว่าจะรีบ reload ไปทำไมอ่ะในแม็กเหลือตั้ง10นัด ไม่ต้องรีบ reload รู้งี้น่าเอาแม็ก30มาถ้าจะ reload บ่อยขนาดนี้อะนะ โอ้โหเห็นไหมไม่ต้อง reload มีสติหน่อยสิตัวฉัน จะ reload อยู่นั่นแหละลูกยังไม่หมดเลย
They've nowhere else to run. Final push.
โอ้โห ปลาโอ้แตก ไอ้ที่ปลาไปนี่มันยิงทิ้งได้นะครับโอ้ย ไอ้นี่ยิงไม่ได้ โผล่หน้าไปตายแน่นั่นไง มีหมอไหม คุณหมอครับ ช่วยหน่อย thank you ทางนี้ไม่ work ฮะ ไปไม่ได้อ่ะ ไอหมอนี่ช่วยได้อยู่ ลุกขึ้นมาก่อน What อะไรวะ เฮ้ย ผีหลอก <laughs> อะไรอะเมื่อกี้ มาทางนี้ดีกว่าไหม โอ้อันตรายว่ะไม่ได้แคบเกิน ไปทางนี้ดีกว่า ขอแค่ผมหลุดไปวางจุดเกิดได้อะ โอ้ โหคนใช้ K437 เยอะนะ หรือเป็นปืนเมตากันเนี่ยปืนที่เราใช้อยู่นั่นเอง เพื่อน ระเบิด <laughs> โอ้ เพื่อนชุบได้ไหม ไม่มีใครชุบแล้วล่ะ เฮ้ย มีอยู่ มันวิ่งกลับไปแล้วโอ้ย <laughs>
Capture the last sector.
ปาไป ไม่โดน ระเบิดแสงไป แล้วก็วิ่งฝ่าไปเลยครับ โอ้โห ลูกไอโอ้โหมันยืน โอ้โหนี่รูนี้นะ เยอะมาก ไม่มีใครหลุดเลยอะ หลุดไปไม่ได้เลยนะครับ มันก็กันดีจริงๆเอ้ย โอเคมีคนโดนระเบิดดาวกระจายผมตายนะครับ ไม่มีหมอเลยเหรอเพื่อนชุบหน่อยได้ไหม ไม่มีใครสนใจเลย เพื่อน โห ตั้งจุดเกิดตรงนี้ work เหรอวะ
Strategic beacon deployed.
ตั้งจุดเกิดใหญ่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ยระเบิดผม ปาไป โดนระเบิดแน่ว่าแล้ว โอ้ยจะฝ่าไปยังไงอ่ะเอ้ยมีคนหลุดไปนะเนี่ยเอาตาย อุตส่าห์ชม อันนี้เพื่อนหลุดได้ยังอ่ะโอ้หลุดเข้ามาแล้วโอเค
We're going to win this.
หมอบก่อน ปาแฟด แล้วก็ดาวกระจายโอ้โหยังวิ่งไม่ทันพ้นประตูเลยตายแล้ว ฝั่งเราหมอน้อยมากเลยนะ ไม่ค่อยมีหมอเลยครับ มีคนหลุดไปแล้ว ก็ยังดี เดี๋ยวไอ้พวกตรงนี้มันจะต้องวิ่งตามไปข้างหลังนะครับ นี่ไม่ตายว่ะ โอ้โห สู้ไม่ได้เว้ย ไหนอะเพื่อนหลุดไปแล้วปล่อยจุดเกิดด้วยนะ ปล่อยได้ยังจุดเกิด ยังไม่มีเลย
They've nowhere else to run. Final push. Guided missiles launched.
โหเข้ายากว่ะ โอ้โหตัวไหนยิงอีกเนี่ย ไม่ใช่ตัวโอ้โหยืนซ้อนกันนี่หว่า โอ้ยเหลือ80กว่าตัวแล้วอ่ะ ไอคนที่หลุดไปนี่ปล่อยจุดเกิดไม่ได้เลย
One objective left. You're almost there.
ยังไงดีวะเนี่ย นิวเคลียร์ผมก็ยังทำอะไรไม่ได้โอเคเพื่อนยึดแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะต้องร่นทับกลับไป ปาแสงเข้าไปก่อน เฮ้ยหลุดเหรอ จริงปะเนี่ย โอ้ไม่ตาย มันเหลือแบบแค่ประมาณเลือดเหลือ2เองนะครับมีหมอไหมหมอไปแล้ว หมอไม่สนใจเลย <laughs> มีคนชุบไหมเนี่ยโอ้โหแทบไม่มีเลย โอเคมาผมจะวางเองจุดเกิดเนี่ยถ้าไม่มีคนวางนะ ปาเข้าไป วู้ฮู้ ได้ตัวเดียว โหเยอะมากเฮ้ยผมลงนิวเคลียร์ได้ยังวะ 18,000
Incoming.
แต่อุ้ยมีคนวางมีคนวาง โห 22,000 เลยเหรอ ไม่ไหววะ เราอ้อมไปทางนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ จุดเกิดอยู่ในท่อแต่มันก็รู้แล้วอะ เราออกจากท่อไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แย่แล้ว ออกจากท่อไม่ได้ ซวยเลยใครไปวางไว้ใน
Take it swiftly and push forward.
ใครไปวางจุดเกิดในท่อวะ ทีนี้ก็ไปตายกันในท่อเลยไง เฮ้ย มีคนลง missile นะครับแต่ไม่น่าจะทัน ไม่ทันแล้วล่ะ ลงอีกแล้วอ่ะจุดเกิด โอ้จุดเกิดตรงนี้ ไปไม่ได้ วัดดวงเลยมา นิวเคลียร์ลง อ้าวแพ้ โอ้เราไปตายกันในท่อเยอะมากครับเมื่อกี้ โอเคสรุปก็คือปืนนี้เป็นปืนที่ผมว่าโอเคเลยนะ อาจจะเป็นปืนเมตาใหม่ก็ได้นะเห็นคนเล่นกันเยอะมากเลยครับนี่ผลประกอบการวันนี้นะครับก็ที่6นะครับผม45ตัวเนาะ ไม่ค่อยมีใครชุบผมเลยอ่ะไอหมอคนนี้ชุบ54นะแต่ผมไม่เจอเลยอ่ะ <laughs> โอเคครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย